สวัสดีจ้าน้องเบนคนสวย
เอาเราพอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ โอ้ยเสียดายเนาะลูกเนาะงวดบางยานี่
จ้า
มันอยู่ผิดตำแหน่ง 6 กับ 2
นิดเดียวเอง
สลับกัน
โอ้ของเบนหันแห่งสลับ ซื้ออัน 5 เอ้ย625 มันออก526เสียดายขนาดโอ้ยปกติหาซื้อกลับ6ประตูทุกงวดเลย แต่ว่างวดนี้ผันบ่ได้ซื้อเพราะว่างวดบางอย่างนี่เบิดหลาย
ค่ะ
จ้ะก็เลยซื้อกะซื้อหน่อย ผัดเป็นออกมันผัดสลับหมองซ้ำ
จ้ะค่ะมื้อนี้เพิ่นเทิงลอยพวงมาลัยนั่นค่ะพี่น้อง
จ้า
เฮ็ดทุกอย่างค่ะพี่น้องขับเรือนางลำลอยพวงมาลัยเอาจัดโต๊ะเฮ็ดหมากขันข้าวหมากคำพูกับเฮ็ดงามค่ะน้องเบนเฮ็ดคู่อยางค่ะพี่น้องงวดนี้มันมาทั้งสามตัวอยู่แต่มันสลับตำแหน่งนะลูกเนาะ
จ้า
งวดนี้เอาใหม่งวดนี้เอาใหม่
นี่เอาไหม
งวดนี้เอาใหม่เป็นยังไงลูกงวดนี้ฝันไป
กะเห็นเป็นตัวเลขเท่านั้นแหละค่ะ
เห็นเป็นตัวเลขเนาะ
แม่นจ้ะเห็นเป็นตัวเลขรอบแรกมาเห็นให้เห็นสองรอบ รอบแรกมาให้เห็นเป็น83
83
แม่นจ้ะโอ้ยบ่มี83กับ06จ้ะ
83
รอบสองมา06
06
แม่น
ก็ตรงกันไปความไปจับอยู่หายได้แต่06กับ09อ้าวเลขมันสิอยู่แต่หม่องเก่านี่บ่
เราก็ฝันอยู่เด้แต่ว่าหาจำบ่ได้ว่าฝันว่าหยังจ้ะมาเที่ยวนี้จ้ะตื่นเช้าขึ้นมาเนาะเราก็มาท่าเรือนี่แหละไปบ่ายประมาณบ่าย 3กว่านี่แหละแฟนก็ถ่ายรูปไอ้ป้ายทะเบียนรถมาให้เบิ่งเพราะว่าเพิ่งได้ป้ายทะเบียนรถมาให้
บ่รถยัง
ได้รถมอไซค์
บ่
เพิ่งได้ป้ายทะเบียนรถมาเว้าตั้งแต่พู้นแหละว่าอันถ้าป้ายทะเบียนรถมาสิซื้อ
งวดนี้
แม่น
อ๋อ
เพิ่งมาเมื่อวานนี่
จ้ะ
ป้ายทะเบียนรถได้5836
5836
แม่นจ้ะเลขป้ายทะเบียนรถเฮา
ค่ะ
เลยว่าอู้คือตรงคักแท้ว่ะก็เลยซื้อสิซื้อไว้ก็ได้มันแหละ <laughs> สองใบบางยานี่
อ๋อสองใบยึดตัวใดสองใบ
836
836
แม่นจ้ะ
เสียตัวท้ายว่าถ้าไปคัดเอาตัวท้าย
มัก
มักตัวท้าย
แม่นจ้ะ
เออมันก็เข้ากันกับเลขน้องเบนฝันพอดี
แม่นจ้ะมันตรงเข้ากันพอดีเพราะหนูก็เลยซื้อไว้เลย
ผู้ใดมักก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะลูกเนาะ
แม่นจ้ะ เป็นแนวทางค่ะ
ถืกผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อยากให้โชคให้หมานนำเวลาเนาะน้องเบนเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่อยากให้โชคให้หมานบ่ถ่ายให้เบิ่งเด้อเนาะพี่น้องค่ะ อยากให้พี่น้องได้นำก็เลยเอาไปฝากไปต้อน มันผิดมันพลาดลางเทื่อก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ
จ้ะ
โอ้ ได้มอไซค์ใหม่ ป้ายใหม่บัดนี้ อันนี้มันเป็นป้ายแดงหรือป้ายขาวนี่ลูก
ป้ายขาวจ้ะ
ป้ายขาวเนาะ ป้ายขาวมาใหม่ๆ หมาดๆ นะคะ มาเมื่อวานนี้เลยเด้อค่ะเด้อ
ฝันมื้อวานนี่ก็สวยมากก็มาเลย ป้ายทะเบียน ตรงกันเลย
แต่ว่าฝันนี่ ฝันเห็นโตนี่เป็นจังไดลูก เว้าสู่ความฝันสู่ฟังใหม่นะ
ก็เห็นเป็นตัวเลขขึ้นมาล่ะค่ะ คืองวดที่ฝันเห็นเลข
ค่ะ
แต่ว่างวดบางอย่างนี่ต่างเด้ งวดบางอย่างนี่ก็เห็นเป็น 84 เนาะ แล้วก็ไอ้ที่เลขที่มันออกหั่นก็ฝันว่าเพิ่นเอาเงินให้ พี่แป้งเพิ่นเอาเงินให้ 526 บาท
เฮาก็เลยตีเป็นใส่ตัวนั้นเนาะ
แม่นจ้ะ
งวดนี้ก็ฝันต่องวดเนาะค่ะ
จ้ะ
เห็น 8306 แล้วก็ทะเบียนรถมาใหม่นี่ 5836
จ้ะ
36 นี่มันสิมางวดนี้บ่ มันเจ็บคิงย้อนมันอยู่ได้งวดที่แล้ว ซื้อทะเบียนรถ 1639 ทะเบียนรถมันพายุคนละหม่อง สามมากันมันก็เลยบ่ได้คือเขาเจ้ามัน
วันนี้เอาไหมค่ะ
มื้อนี้เอาไหม ค่ะ มื้อนี้คนหลายคักเนาะ มื้อนี้เนาะ อยู่
แม่นจ้ะ
มื้อนี้รับจัดโต๊ะจักโต๊ะ มื้อนี้ได้จัดโต๊ะ
มื้อนี้ ให้ FC มีสองโต๊ะค่ะ โต๊ะ 4,999 บาท สองโต๊ะ
แต่ว่ามื้อนี้นางรำบ่ นางรำไปโรงเรียน
บ่ค่ะ มื้อนี้บ่มีนางรำ
มื้อนี้บ่มีนางรำ
จ้ะ เพิ่นบ่จ้าง
เพิ่นบ่จ้าง <laughs> เอฟซีผู้ใดถืกเลขก็อยากมาจ้างนางรำก็ได้เด้อ เป็นทั้งนางรำ เป็นทั้งคนขับเรือ เป็นทั้งคนห้อยพวงมาลัย พี่น้องเอ้ย เอาคู่อย่างเอาโลด
เฮ็ดเบิดทุกอย่าง
เฮ็ดเป็นเบิด ขับเรือก็ขับเป็น เอาแต่ได้ 6 นาทีเองได้ อีก 4 นาทีบ่ได้นี่นะ คุยหยังสู่พี่น้องเขาฟังได้เด้
บ่มีหยัง
เอาจิสัมภาษณ์ไปแนวใดเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ได้ตัวเลขได้ความฝันแล้วก็จักสิเว้าหยังสู่พี่น้องฟังได้ ค่อยสิครบ 10 นาทีได้บาดนี้
แม่นจ้ะ
อ๋อ ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องเฮาที่อยากมาเที่ยวท่าเรือเฮานำแหน่
จ้ะ
การมาเที่ยวท่าเรือเฮานี่ ต้องเสิร์ชแบบใด มาแบบใดค่อยจะเห็นคุณตา เขาบอกจังซี่นะ
เสิร์ชมาในไอ้ เฟซบุ๊กก็ได้ค่ะ มีเพจเฟซบุ๊กท่าเรือ เอ้ย ท่าเรือวิสาหกิจชุมชนท่าเรือบ้านโสโค ในนั้นจะมีแมปให้พร้อมค่ะ
โอ้
เราสามารถกดเข้าไปในแมปเลยค่ะ
โอ้ ค่ะ
ก็สิพามาถึงเลย มาถึงนี่ มาถึงนี่ก็สิมีคุณตาคุณยายค่ะ คอยต้อนรับอยู่ คุณตาลาวสิอยู่นี่ตลอด
ค่ะ
อยู่ทุกวัน ถ้ามื้อใดไปหาหมอก็บ่ายๆ ลาวก็จั่งสิมา
ค่ะ กะในนั้นก็มีห้องหยังเกาะ ในเพจเฟซบุ๊กหยังเกาะ แมปหยังเกาะ
แมป แมป
แมป ฮ้องบ่ถืกเลยบัดนี้ แมป
แผนที่
แผนที่ เออ มีแผนที่ เข้ามานี่ก็สิเป็นท่าเรือแรกเนาะค่ะเนาะ เข้ามานี่ จ้า ติดถนนนี่เด้นี่ค่ะพี่น้อง เข้ามาจักหน่อย
เข้ามาประมาณ 50 เมตร
เออ ประมาณ 50 บ่ถึง 100 เมตรดอก
เลี้ยวลงซอยมาบ่ถึง 100 เมตรค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ ท่าเรือแรกเนาะ
จ้า
ค่ะ มาก็สิได้มาพ้อกับน้องเบน ถ้าผู้ใดโชคผู้ใดหมานอยากให้น้องเบนลำก็
ติดต่อมาได้ค่ะ
ลำได้ ติดต่อมาได้นะคะพี่น้องค่ะ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานค่ะ แอดก็มาเฝ้านอนเฝ้าอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ศาลาน้อยนี่แหละ ยายเตรียมไว้ให้ คุณแม่เตรียมไว้ให้เลยค่ะ มายามใดก็ประหยัดค่าน้ำมันก็บ่เมือแล้วค่ะ มานอนเล่นนำยายอยู่นี่แหละ มานอนเฝ้าปู่อือลืออยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ เพื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะ
แม่น บางหันนอนเฝ้าจังได๋ เขาเจ้าจุดได้สามตัวตรงๆ บ่เอานำเพิ่นจักอันเนาะ
<laughs>
มักแต่ 37 37 อยู่หั่นล่ะ เขาเจ้าจุดน่ะ
หนูหาบ่ได้เบิ่งนำเพิ่น
ว่า
แม่นจ้ะ คันซั่นหนูก็
จุดจังได๋นี่ จุดอยู่เหง้าพร้าวแม่ มื้อนั้นแม่ไปเบิ่ง บ่ได้ถ่ายฮอดคลิปเด้
แม่นจ้ะ
169 เอ้ย 196 นั่นน่ะเนาะ คนขับรถตู้น่ะ เพิ่นบอกให้แม่จิ๋วจุดให้
แม่นจ้ะ เพราะ อ๋อ มื้อนั้นที่เฮาไปลำน่ะเนาะ
เออ มื้อไปลำน่ะ
หนูขึ้นมาหนูก็ อ๋อ มื้อนั้นหนูไป ฟ้าวไปอันธุระ ขึ้นมาจากลำแล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วไปเลย
เออ แม่ก็ฟ้าวไปถ้ำนาคาคือกัน มื้อนั้นก็ได้เจ้า
แม่นจ้ะ
อ้าว ตาบัดนี้
ต่างคนต่างไป
ต่างคนต่างไป ตาแฮงแต่แม่พรน้อยว่าสิบอกแม่พรซื้อ ตาแฮงแต่ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยตา
แม่นจ้ะ
พ่อตาอยู่ท่าเรือนี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ได้ทั้ง 96 ได้ทั้ง 02
จ้ะ
แต่เพิ่นว่าต้องอย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแอดสิตามคุณตาให้ เพราะว่าคุณตาเข้ามาแล้วสองงวด แต่ก็อุบ เผื่อเพิ่นบ่อยากให้บอกออกยูทูบ เดี๋ยวแอดสิลักเขียนลงอยู่ดอก <laughs> พ่อตาเพิ่นได้ 02 กับ 96 เนาะค่ะ พ่อตาพ่อจำเฮานี่แหละค่ะ ที่อยู่ท่าเรือวิสาหกิจชุมชนท่าเรือบ้านโสกโพนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ งวดบางยานี่ได้เทิงล่างเทิงบนเนาะค่ะ งวดนี้ตามต่อเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดสิเขียนลงให้เบิ่งดอกค่ะพี่น้อง
หนูก็ถืกนำเพิ่นอยู่หน่อยนึง 30 บาท
น่ะ เอามื้อแลงแล้วสิได้กินซอยจุ
อันที่จริงหนูบ่ค่อยซื้อเลขคนอื่นเด้ ซื้อแต่เลขเจ้าของ บัดเทื่อนี้มันผัดตรงกันโพดอะนะ กับอัน เพิ่นบอกว่าให้ซื้อในเด้อ ซื้อเลขในเด้อ 002 เพิ่นว่า
002
เดี๋ยวบัดเทื่อนี้แม่ลาวว่าลาวฝัน ฝันถึงไอ้ตาทวดกับยายทวดน่ะ เพิ่นบอกว่า นาง เอานี่บัญชี อันบัญชีมึงว่าซั่น ที่เปิดคู่กันกับนาง ไอ้นางยิ้มนี่ ตั้งแต่พุ้นน่ะ เขาอันได้เปอร์เซ็นต์ 21 เปอร์เซ็นต์ว่าซั่น ป๊าด คือสิได้หลายแท้ เพิ่นว่าได้ร้อยละนะ 21 เปอร์เซ็นต์ คือสิได้หลายแท้ อันบัดเทื่อนี้ ว่าแล้วว่า มันแม่นอยู่บ่ ผัดเบิ่งชื่อหาแม่นอีหลี แต่ว่าหาในไอ้แม่บอกว่าบ่มี บ่เคยเปิด ลาวว่า บัดเทื่อนี้แล้วลาวว่า ไอ้หนูก็เลย เพิ่นก็เลยว่า ไอ้ผีบอกหนคนบอกขึ้นบ่
ค่ะ
นั่นแหละ หนูก็เลยว่า โอ้ มันสิบ่ออกอยู่บ่ 0220 ตรงกับบ้านเลขที่เพิ่นก็ 02 โอ้ บ่แม่น บ้านเลขที่อีกบ้านเลขที่หนึ่งอยู่พุ้น 20 แหละ มันตรงกันหั้นแหม หนูก็เลย
หมอสวน ซื้อไว้ หมอสวนก็บอก แม่นบ่ หมอสวนก็บอกว่าเลขมันสิออกตัวเก่าแม่พรว่าซั่นว่า
บ่
แม่พรก็ไปนำเอาอัน 01 หั่นซะหมด <laughs> เพิ่นบอกเลขมันสิออกอันหยังก็ ออกตัวเก่า มันสิเพิ่นมักว่าอัน
จ้า แม่น
201 เพิ่นว่าเนาะ เอา จัดไปตัวว่าซั่นว่านี่ เอ้ย เก่าก็เก่าโพดว่านี่ บัด 02 เพิ่นว่ามัน 01 ว่านี่ โอ้
จ้า
ย เดี๋ยวสิตามเลขหมอสวนให้อีกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บางเทื่อมันก็เกิดการผิดพลาดจังใดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใจมันคิดนำแต่ 37 37 อยู่ล่ะพี่น้อง มันก็เลยบ่เปิดใจไปรับตัวอื่นเนาะ
แม่นจ้า
งวดนี้เอาใหม่ งวดนี้เอาใหม่ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางน้องเบนนะคะพี่น้อง
แม่ก็ซื้อ บ่ ซื้อแต่ 02 เอ้ย ซื้อแต่ 20 บ่กลับ
บ่ อันนี้ซื้อแต่ 01 อันนี้
แม่หั่น ซื้อ เอ้า แม่ โตทุกโตซื้อคือกันเบิด เอ้า แม่ 002 แม่บ่ซื้อบ่ บ่ บ่มัก
<laughs> ดีละดีละ
บ่มักเพิ่นว่า ก็เลยบ่ซื้อ
นี่เด้อค่ะ เลขน้องเบนพี่น้องงวดนี้ เอา งวดนี้ล่ะมันสิมา ขอให้พี่น้องทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ตัวเลขมันเข้าได้มันหลุดได้เนาะค่ะพี่น้อง ลูกกลมๆ ก๊อกล็อกก๊อกล็อก บ่รู้ว่ามันสิก๊อกล็อกออกใส่ของไผเนาะค่ะ ถ้ามันออกต่ำสามตัวก็คือได้สามตัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ จังใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ น้องเบนฝันเนาะค่ะ 8306 เนาะค่ะ ทะเบียนรถมาใหม่หมาดๆ เนาะค่ะ ได้มาเมื่อวานค่ะ 5836 เนาะค่ะพี่น้อง ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง สับหน้าสับหลังเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อโชคดีเป็นของเฮาเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เพลงสิเข้าได้อบัดนี้ค่ะพี่น้องคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ น้องเบนจ้า ขอบใจหลายๆ เด้อลูกเด้อค่ะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ค่ะ ขอบใจจ้า
สาธุ